อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้มาเจอกันในวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับน้องๆชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะอ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของระบบการย่อยอาหารของร่างกายใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูได้ส่งวิดีโอนะคะการเรียนรู้ในเรื่องของระบบการย่อยอาหารภายในร่างกายนะคะ ไปให้นักเรียนได้ชมกันไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ของเรานะคะให้เราหยิบหนังสือสุขศึกษาเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะอ่าเราก็ไปที่หน้าที่ห้าอ่าหน้าที่ห้านะคะอ่าหน้านี้นะคะหน้าที่ห้าหน้านี้ หน้าที่ห้านะคะจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานของระบบย่อยอาหารใช่ไหมคะการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะอ่าหน้านี้นะคะอ่ะระบบย่อยอาหารส่วนแรกนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปจะไปเจออะไรคะอาจจะไปเจอปากใช่ไหมคะปากของเรานะคะซึ่งในปากจะมีอะไรคะนักเรียนในปากจะมีฟันนะคะฟันจะมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดใช่ไหมคะอ่านะคะต่อไปในปากจะมีต่อมน้ำลายนะคะต่อมน้ำลายจะทำหน้าที่ขับน้ำลายออกมาย่อยอาหารประเภทแป้งนะคะประเภทแป้งนะคะต่อไปนะคะเมื่อเรากินอาหารเข้าไปในปากบดเคี้ยวเรียบร้อยนะคะเรากลืนลงไปก็จะนำไปสู่ตรงไหนเอ่ยอ่าจะนำไปสู่กระเพาะอาหารนะคะกระเพาะอาหารซึ่งกระเพาะอาหารเนี่ยจะขับน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารประเภทอะไรเอ่ยอ่าถูกต้องค่ะประเภทโปรตีนนะคะประเภทโปรตีนนะคะต่อไปกระเพาะอาหารจะย่อยย่อยอาหารประเภทโปรตีนลงมาสู่อะไรคะอ่าสู่ลำไส้เล็กนะคะสู่ลำไส้เล็กนะคะซึ่งลำไส้เล็กเนี่ยจะได้รับน้ำดีจากตับนะคะน้ำย่อยจากตับอ่อนและน้ำย่อยที่สร้างจากลำไส้เล็กเนี่ยเพื่อนำไปย่อยอาหารทุกชนิดเลยนะคะแล้วสามารถย่อยอาหารทุกชนิดเนี่ยให้เล็กสุดนะคะจนสามารถดูดซึมเข้าไปยังกระแสเลือดนะคะในร่างกายของเราได้นะคะอ่านะคะต่อไปนะคะก็ตับอ่อนนะคะตับอ่อนเนี่ยจะเป็นกระบวนการทำงานที่นำมาสู่ลำไส้เล็กเหมือนกันนะคะซึ่งตับเนี่ยจะผลิตอะไรคะผลิตน้ำดีนะคะแล้วก็ส่งไปยังที่เก็บถุงน้ำดีใช่ไหมคะแล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็กนะคะอ่าต่อไปนะคะแล้วตับนะคะก็จะมีหน้าที่ผลิตน้ำย่อยนะคะแล้วส่งไปยังลำไส้เล็กเหมือนกันนะคะเพื่อย่อยอะไรเอ่ยอ่าใช่ค่ะเพื่อย่อยแป้งนะคะแป้งไขมันและโปรตีนนะคะอ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้กระบวนการทำงานของระบบย่อยอาหารกันไปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านักเรียนนะคะสามารถ รู้ถึงกระบวนการทำงานนะคะในระบบย่อยอาหารกันไปแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็มีใบงานสำหรับกิจกรรมในวันนี้ นักเรียนหยิบใบงานชุดนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ใบงานชุดนี้นะคะจะเป็นใบงานเกี่ยวกับ ระบบย่อยอาหารนะคะจะเป็นใบงานเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะซึ่งคุณครูนะคะจะให้นักเรียน เขียนอะไรเอ่ย ให้นักเรียนเขียนอธิบายการทำงานนะคะและอวัยวะในภาพนะคะที่คุณครูกำหนดมาให้ อ่ามีทั้งหมดกี่ภาพคะนักเรียน มีทั้งหมดห้าภาพนะคะซึ่งหมายถึงมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะให้นักเรียนเขียนอธิบายมาให้คุณครูนะคะพอสังเขปนะคะให้พอ เข้าใจสั้นๆนะคะ อ่าเป็นไงคะกิจกรรมวันนี้ยากไหมเอ่ยอ่าไม่ยากนะคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากกิจกรรมในวันนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคาบต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ